สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาเที่ยวกันที่กระบี่ค่ะ อันนี้กำลังเช็คอิน อยู่ที่โรงแรมอะไรคะ แตก แตก แตกค่ะ แตก อ้วนอ้วนมาเอาลูก เธอมันจะแตก
เขาไม่ยอมมันห้อง
อุ้ย พี่บีมช่วยยกไปเลยค่ะ พี่บีมช่วยยกออกไปไกลๆบน ไม่ได้ค่ะพี่บีม
นี่
ไม่เอาค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรเทียน เทียน <laughs> บัตเตอร์ วางไว้ค่ะเลย นั่นไปดูพ่อดิ ไปดูพี่ไอเดียดิพี่ไอเดียนั่งเรียบร้อยจังเลย อ้วน
จะดูอะไรให้แม็กมันหมด
เอาแล้วทำไมอ่ะ อันนี้อะไร เทียน น้ำอะไรคะพี่ไอเดีย
น้ำ
น้ำอะไร
น้ำ
น้ำอัญชัน
ตาตัน
น้ำอัญชัน
ไป
อันนี้เทียนครับ เนี่ยเทียน
กิน
เทียนหนูเล่นแล้วหนูเอาไปที่เดิมนะครับ ที่เดิมพูดด้วย
จม
อันนั้นทราย ทราย เอาไปให้น้าฟ้าดูสิ น้าฟ้าเทียน อ๋อนะพี่บีม เอาไว้ที่เดิม
ไป
สวยไหมคะ
ไว้
น่ารักไหมคะ หนูมาถึงที่ไหนแล้วเนี่ย ที่ไหน กระบี่
อาบี
กระบี่มีอะไร
นิกู
มีเทียน อ๋อ อันนี้อะไร
กอด
โอ้
อันนี้
บัตเตอร์สนุกไหมคะ
มาดู
สนุก ถ้าหนูอย่าดื้อนะ ไม่ดื้อบอกก่อน ดื้อไม่ดื้อ ดื้อ โอ้โห
แต่
เอาวางไว้ เอาวางไว้ เอาเทียนวางไว้ โอ้โห ไม่ดื้ออะไรอะนะ แก้ว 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 แก้ว
จี๊บนก bird bird
เธอ
รถ
ขยับแก้วเข้าไปหน่อย
bird แปลว่านก bird นก
สีม่วง
bird นก
อวกาศ
ไปไว้ที่เดิมนะลูกนะ นะเทียนต้องเอาไว้ไหน เทียนเอาไว้ที่เดิม
เว
เทียนเอาไว้ที่เดิม อันนี้อะไร กวาง
นะ
ไม่ใช่ กวาง
กลาง ตัว อะไรอ่ะไว้
เทียน
ยัน
เทียนต้องไปไว้ที่เดิมไหม ที่เดิมอยู่ไหนที่เดิม
นี่นี่นี่
เยี่ยมเก่งครับเก่งมาก
จะได้
อ่ะวันนี้จบคลิปไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเรามาถ่ายเพิ่มเติมเรามาถ่ายให้ดูว่าบัตเตอร์จะไปเที่ยวไหนบ้าง อันนี้เราอยู่ที่กระบี่นะคะเดี๋ยวบัตเตอร์จะไปเที่ยวไหนบ้างเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆดูกันอีกทีนึงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องบัตเตอร์ด้วยนะ เพจอะไรบัตจอมเล่นสวัสดีครับก่อนบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายคลิปด้วยบ๊ายบายคลิปก่อนบ๊ายบายคลิปบ๊ายบาย
นะ
แล้วเจอกัน พูดก่อนแล้วเจอกัน